วันนี้พวกเรามาเล่นบ้านบอลที่โลตัสฝางกันนะคะ
แม่ก็ อายุไม่น้อยนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ โอ้ย เอเชีย เอเชียอยู่ไหนอะ เพลงอะไรเพลงอะไร
ตอนไปนู่นแล้วใช่ไหม
อินชอน อินชอน ทำอะไรลูก เล่นไหมเล่นไหม เข้าไปด้วยกันไหมคะ ไปเกาะกลมๆตรงนู้นไหม มา ไปดูอินชอนให้หน่อยดิ เอเชียพร้อมยังระวังนะคะ เอาไป เดี๋ยวให้ป้าเอาอินชอนขึ้นไปดีกว่า คุณเอเชียขึ้นไปก่อน
โอ้ย ไม่ใช่เด็กครับป๊าป๊า
โอเคครับเดี๋ยวมาม่าตามขึ้นไปเอเชียสไลเดอร์มาเลย
ถ่ายรูปอะ ไอเชียถ่ายรูปสิ
ถ่ายแล้วไปเลยค่ะ มาตามอินชอนไปเลยค่ะ แม่ผู้เสียสละนะคะ คือ มีทางลัดเลย เอเชีย มาแล้ว เอเชียมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเลยลูก น้องชอนมาแล้ว
กระโดดมัน
พี่เอเชียเล่นได้สบายแล้วนะคะ โอ้ยระวังระวังลูก โอเคได้อยู่ได้อยู่ น้องชอนเอาน้องชอนกับป๊าป๊าเดินไปเลยค่ะ วันนี้บ้านบอลไม่มีคนเลย จูงมือป๊าป๊าไปลูก ดีวันนี้คนไม่เยอะนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปไหนอะน้องชอนไปไหน ป๊าตามไปหน่อยดิทำไปหน่อยทำไปหน่อย มาไปน้องชอน ไปดูกันว่า โล่งเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรอเอเชียอยู่ตรงนี้นะคะ ไหนอะ ได้ยินเสียงเด็กโวยวายอยู่ตรงนี้ นี่ไงนี่ไง อ๋อแม่นั่งพักแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วเอเชียมาแล้ว
กับน้องชอนอยู่
อะไรนะเล่น
กับน้องชอนอยู่ตรงนู้นสิ
ใช่น้องชอนมาแล้ว
น้องชอนไปแล้ว
ช้าๆดูน้องด้วยลูก เอเชียระวังเอาเอเชียไปสไลเดอร์น้องชอนรอป๊าป๊าก่อนไหม
มือเสีย
ไม่ได้ไม่ได้เอเชียไปก่อน เอเชียพร้อมเปล่า อินชอน อินชอนมากับป๊าป๊าไหม อินชอนนั่งกับป๊าป๊าดิ เอเชีย
บ๊ายบายหมามาแล้ว
บ๊ายบายเอาระวังบาย โอเค very good เลย เดี๋ยวนี้
ไปไหนอะป๊าป๊า
เอาเอเชียไปเลย ได้ ป๊าป๊าพาเอเชีย เอเชีย เอเชียทำไร เอาเอเชีย โอเคป้าเดี๋ยวมาจะไปเล่นสไลเดอร์แล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าเหนื่อยไหมคะพาลูกมาบ้านบอล
ไม่เหนื่อยครับแข็งแรง ไปสิ
แข็งแรงใช่ไหมคะต้องมาบ่อยๆใช่ไหมคะ
ไปสิมามา เฮ้ยลูกไปนู่นแล้ว
อัดคลิปอยู่ มาไหมป๊าป๊า เอเชียเอเชียมาเร็ว ป้าอินชอนน่ะอินชอน เอเชียมาเร็วเอเชียมาเร็ว
บอกว่าป๊าป๊าเราจะอ้วกแล้วนะ
จะอ้วกแล้วเหรอนั่งพักก่อนลงมา เอเชียจะสไลเดอร์เหรอคะ
นั่งพัก
พร้อมไหมถ้าพร้อมก็ลงไปเลย อินชอน อินชอนมากับป๊าป๊าแล้ว40 นาทีนี่ก็นานเหมือนกันนะ วันนี้ก็สนุกนะคะก็พาลูกมาเล่นใกล้บ้านนี่แหละนะคะที่โลตัสฝางนะ อินชอน ก็คนไม่เยอะนะคะตอนนี้เหมือนจะเหลือแต่พวกเราแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ happy นะเล่นกันออกกำลังกายนะคะเด็กๆก็ชอบเพราะว่ามีสไลเดอร์นะมีบ้านบอลด้วยนะข้างล่างเป็นบ้านบอลนะ นี่นะคะ วันนี้แม่ก็ลาไปก่อนนะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ นี่มีของเล่นด้วยทำอะไรอยู่ โอ้ my god ของเล่นเล็กๆเอเชียทำอะไรลูก ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ต้องออกมา
เป็นบูธ
เอเชียบอกบ๊ายบายเป็นรองเท้าบู
เท้าบูธ
โอเค จ้ะจ้ะจ้ะ
ใส่รองเท้าบูทอีกค่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ เอเชียอยู่นี่เอเชียเอเชีย เอเชียโวยวายอยู่ข้างล่างเอเชียครับอยู่นี่ค่ะ โอเคครับ มาม่าอยู่นี่ เดี๋ยวเพื่อนมาลูกเดี๋ยวเพื่อนมาเอเชียเล่นไปก่อน เอเชียเล่นไปก่อน เอเชียบ๊ายบาย เหงาเหงาเขาเหงาเขาพยายามหาเพื่อนมาเล่นด้วยเอเชียเดี๋ยวมาลงไปไหมอ่ะ ไปหาเพื่อนอยู่ ไปหาเพื่อนมาเล่นบ้านบอลด้วยจ้า โอเคลงไป เออเก่งมาก ค่ะค่อยๆลง ได้ยินเสียงป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ ป๊าป๊าอยู่ไหนเอ่ย อินชอนป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า อ่า
ป๊าขึ้นมาไหม เริ่มมีเด็กมาแล้ว เอาไปเลยค่ะ ป๊าป๊าเริ่มหอบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เอ๊ะ
เอเชียอยู่ไหน เอเชียขึ้นมาได้เหรอลูก อินชอนอินชอน อินชอน
หลังจากที่เล่นบ้านบอลเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินซื้อของนะ ซื้อของเล่นของกินนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็ซื้อไอติมมาด้วยนะคะ ลองกินเป็นไอติมโยเกิร์ตเนาะ แล้วก็ มีไอติมไมโลนะคะ
ไหนน้องชอน
เดี๋ยวเก็บก่อนค่อยๆเล่นทีละอันนะลูก
ทำยังไงลูก
เล่นทีละอันเล่นอันนู้นก่อนอันนี้
อันน้องยังไม่หมดเลยพี่เชีย
แต่มันจะพูด
เอเชียลองยิงปืนดูก่อนนะ
เอาเอเชียลองยิงดูสิ ไอชอนมาใส่กางเกงก่อนเรา
เอเชียไหนมาดูหน่อยสิลูกมันได้ปะ
ฟังไม่ออก
นี่ทำอย่างนี้
ฟังไม่ออก
เออหมาม่ายังออกเลยไอ้ยแตกแล้วแตกแล้วเออ
ระวังระวัง
นี่เป็นของเชีย
โอ้ย อินชอน
เชีย
เอาไปเล่นเอาไปเล่น เล่นอันนี้ก่อนมันยังมีอยู่เลย
เล่นอันนี้ให้หมดก่อนเอเชียยิงก่อนอ่ะ
อันนี้ไปเก็บ
อินชอนเล่นพิซซ่าไหม อินชอนมีพิซซ่าของอินชอนนี่ลูก อินชอนหา
ขึ้น